พามาชมกับอัปเดตรถยอดฮิตเลยตอนนี้นะคะ ไม่มีไม่ได้เลยสำหรับ Toyota Yaris ATIV คุณพี่โฉมหน้าใหม่ ดีไซน์สวยฟังก์ชันครบนะคะ มีให้ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่เดือนละ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นจัดมาเลย คลิปนี้นะคะ จบครบทุกรุ่นเลย ใครหารุ่นไหนสเปคไหนอยู่ต้องห้ามพลาดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ มาอยู่กันกับมิกกี้เพชรยนต์ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาเสรีไทย 68 กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้มิกกี้จะพาพี่ๆมาอัปเดต Eco ค่ะ ตัว The Style Modern นะ แล้วก็ได้ในเรื่องออปชันไปครบครันเลย มีให้ตั้งแต่รุ่น Smart นะคะ แล้วก็ไปจนถึง Premium Luxury เลย มีให้ทุกสีเลยให้เลือกนะคะ ใครหาสเปคไหนอยู่ ไม่ต้องรอของนานเหมือนป้ายแดง มาหามิกกี้ ขับกลับบ้านได้เลยนะคะ มาดูกันว่าจะมีคันไหนเข้าตาหรือว่าโดนใจพี่ๆกันหรือเปล่านะคะ เริ่มกันที่คันแรกเลยสียอดฮิตค่ะของเรามีให้นะคุณพี่ตั้งแต่รุ่นพรีเมียมไปจนถึง Premium Luxury สำหรับตัว Toyota Yaris ATIV เนี่ยเขาจะได้เป็นเครื่อง 1,200 ไปนะคะ ตัวนี้เนี่ยมากันในดีไซน์กระจังหน้าที่ feel เหมือน Corolla Cross เลยคุณพี่ เป็นดีไซน์ใหม่ของทาง Toyota เขานะคะ ตัวไฟหน้าเขาเนี่ยจะได้เป็นแบบระบบ LED แล้วเรียบร้อยนะสำหรับคันนี้นะคะสันเหลี่ยมตัวรถผิวพรรณไม่มีผิวเปลือกส้ม ไม่เคยเคาะสีมาใหม่ มากันในสี Metal Steam นะคุณพี่ ป้ายทะเบียน 6 ขอไข่คอควาย 4757 นะคะ จัดมาได้เลยกับเลขไมล์ที่ค่อนข้างจะน่าใช้เลย ไมล์หลักพันนะคะ คันนี้ไมล์5,000 กิโล และก็ราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงและประหยัดไปเยอะเลยค่ะคุณพี่ รุ่นนี้นะคะค่อนข้างจะน่าใช้ด้วยออปชันเขาที่มันมาครบครันละ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หรือว่าจะมาในตัว ตัวนี้มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพนะคะ ค่าความชัดเขาอยู่ที่ 1080 เลยของศูนย์แท้เดิม ซีลยางด้านหน้าเนี่ยยังไม่ได้แกะเลยนะคุณพี่ เปิดมาเนี่ยกลิ่นใหม่นะคะกลิ่นรถใหม่ป้ายแดง ตีขึ้นหน้าเลยคุณพี่สภาพกริบมาก ตัวนี้เนี่ยจะได้เป็นรุ่น 1.2 Smart เขายังได้เป็นเบรกมือแบบดึงอยู่นะคะ ส่วนเกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ออโต้เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆ ตัวเบาะวัสดุที่ใช้เขาจะได้เป็นเบาะหนังสีดำออกดีไซน์สปอร์ตนะ ออกแบบมาด้วยทรง bucket seat นะคะ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเบาะผ้า ระบายความร้อนได้ดีนะ คุณพี่ยืดหยุ่นได้สูงนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยคันนี้ผ่อนอยู่ที่เริ่มต้นเดือนละ 9,000 นิดๆเท่านั้นนะพี่ๆ แล้วก็ยังมีในส่วนของกระจกเนี่ยมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าได้ด้วยนะ กระจกคนขับได้เป็นแบบออโต้ด้วยค่ะคุณพี่สันเหลี่ยมตัวรถไม่ว่าจะด้านนอกหรือด้านในนะคุณพี่ค่อนข้างจะกริบเลย รับประกันโครงสร้างให้นะคะ มีใบเซอร์รับประกันให้ สภาพตัวรถเนี่ยก็คือค่อนข้างน่าใช้เบาะด้านหลังนะ เหมือนได้ใหม่ป้ายแดงเลยคุณพี่ผ้ายางรองพื้นอะไรมีให้ครบแล้ว ที่เก็บของที่วางแก้วก็ให้มาครบครันเลยนะคะ อัตราการสิ้นเปลืองของตัวรุ่นนี้เนี่ยอยู่ได้ถึง 24-25 กิโลลิตรเลยนะ ใครหาอยู่นะคะ 529,000 บาทสำหรับรุ่น 1.2 Smart ไมล์แค่ 5,000 เท่านั้นจัดมาได้เลย แคปนะคะ แล้วก็กด add ไลน์ที่เบอร์ด้านล่างได้มิกกี้เพชรยนต์ค่ะคุณพี่ ติดต่อมาได้เลยตลอด 24 ชั่วโมงทั้งโทรและก็ add ไลน์เนาะมาดูกันต่อ ถ้าดูไฟ 2 คันนี้คุณพี่จะเห็นถึงความแตกต่าง ซ้ายมือเป็นรุ่น Smart ที่เมื่อกี้เพิ่งพาชมนะคะ ส่วนขวามือคุณพี่ได้เป็นรุ่นพรีเมียม luxury เลยคุณพี่จ๋านอกจากตัวด้านท้ายเขาเนี่ยไฟเป็นแบบ Full LED เขามีเซ็นเซอร์ให้นะถึง 4 จุด มีกล้องถอยให้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะเพิ่มออปชันไปค่อนข้างเยอะเลยเนาะตัวนี้เนี่ยคุณพี่ได้ไปนะมีกล้อง 360 องศาด้วย คิ้วกันสาดมีติดตั้งให้เรียบร้อย เป้าจับนะคะ มากันแบบโครเมียมแบบนี้เลยคุณพี่ ภายในถ้าเป็นตัวท็อปสุดพรีเมียม luxury เปิดมาโอ้โหพรีเมียมหรูหรามากเลยนะคะ เบาะแดงลาย diamond cut คุณพี่เดิมโรงงานเลย แล้วก็มีพรม 3D ด้วยนะตัวนี้ติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว ดีไซน์ข้างในเนี่ยในตัวออปชันที่มันได้ไปนะคุณพี่เส้นสารความสวยนะ ตรงนี้เป็น gloss black บุมาด้วยหนังสีแดงนะคะ ให้ความพรีเมียม อันนี้ไม่ได้แดงแบบตลกนะ แดงแบบ dark rose แดงผู้ดีนะคะพี่ๆ ดูด้านในกันต่อดูฝั่งนี้คุณพี่คะ มันให้ดีไซน์สวยหรูนะ จริงๆ มันดูดีมากๆเลย เวลานั่งในรถแล้วก็ถ่ายรูปแบบเซลฟี่อย่างเงี้ย เป็นเบาะแดง โอ้โหพรีเมียมหรูหราทำให้รูปเรานะคะ ดูมีคลาสมากขึ้นนั่นเอง ตัวนี้ตัวท็อปสุดเลยนะพี่ๆค่ะ ก็ได้ไปในเรื่องของเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold แล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ปรับโหมดการขับขี่ได้ ตัวนี้มี wireless charge ให้นะคะ จอ touch screen เหมือนกัน มีกล้อง 360 องศา แล้วก็กล้องบันทึกภาพก็ติดตั้งให้จากโรงงานเหมือนกัน มี cruise control ให้ค่ะ เตือนกันชนให้เตือนออกนอกเลนให้นะ คันนี้ค่อนข้างจะพรีเมียมครบคันเลย ใครมีงบประมาณ ขยับขึ้นมาอีกนิดเดียวคุณพี่ 549,000 บาทนะคะ แต่เลขไมล์เขาจะอยู่ที่หลักหมื่นเนาะ ตัวเมื่อกี้เนี่ยที่เขาราคาใกล้เคียงกันเพราะว่าไมล์เขาแค่หลักพันเท่านั้น ซึ่งมีน้อยมากๆ ใครนะคะที่อยากได้ตัวท็อปออปชั่นแบบว่าครบคันเลยในราคาไม่ต่างกันมาก ก็มีให้ไมล์30,000ตัวนี้รถปี 2022 นะคะ รุ่นครบรอบ 60 ปีสำหรับ Yaris ATIV Premium Luxury ตัวท็อปสุดในตารางเลยคุณพี่ ป้ายทะเบียน 2322 นะคะ ก็จัดได้เลยนะ มีพร้อมเสิร์ฟให้นะคะ จัดไฟแนนซ์ถ้าเอกสารครบ 3 วันเท่านั้นรอผลคุณพี่รับรถกลับบ้านได้เลย ประกันในเรื่องของรถใหม่อะไรอย่างเงี้ย บางคันก็ยังเหลืออยู่คุณพี่ การดูแลไม่ยุ่งยากไม่ซ่อมจุกจิกอยู่แล้วนะ จากแบรนด์โตโยต้านะคะ ขยับมาอีกนิดนึงคันข้างๆ ถ้าสีทึบๆ ยังไม่ถูกใจสีขาวมิกกี้มีให้ด้วยนะสำหรับคันนี้ก็มากันในตัว Yaris ATIV เหมือนกันคุณพี่ รุ่น 1.2 Smart นะคะ ราคาน่ารักมากๆเลย 499,000 บาทคุณพี่ผ่อนเริ่มต้นนะคะ จะเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนกันเนาะคันนี้ก็อยู่ที่เดือนละประมาณ 9,300 เท่านั้น ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยนะเรทนี้คุณพี่ นี่เลยค่ะ ครบคัน อันนี้ก็กลิ่นดีเหมือนกันนะคุณพี่ สภาพสวยไมล์20,000 รถปี 2023 นะคะ สนใจทักแชทมาได้เลย หรือกดเบอร์โทรมานะคุณพี่ จัดเลยค่ะ คันนี้ไมล์ก็หลักหมื่น ส่วนใหญ่ของเราไม่มีข้ามแสนนะ ถ้าเป็น Yaris ATIV ปีใหม่ๆนะคะ ไมล์จะอยู่หลักหมื่นหมดเลย สภาพเดิมรอบคัน รับประกันโครงสร้างให้ ถ้าตัว Yaris ATIV เนี่ยการันตีได้เลย คัดแต่แบบ 5 ดาวมาให้ทั้งนั้นนะคะ สงสัยใช่ไหมทำไมมีแต่รถปีใหม่ๆ ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นแบบเหมือนวัยรุ่นสร้างตัวเนาะ เอามากันแบบว่า รถผ่อนไม่ไหวส่งต่อไม่ไหวก็เลยต้องส่งต่อให้คนอื่นดูแลอะไรประมาณนี้นะคะ ไม่ได้มีแค่ 3 คันนี้เท่านั้นพี่ๆ มีให้อีกนะคะ มีสีดำด้วยบอกเลยว่ามีให้ทุกสีเหมือนป้ายแดงเลยคุณพี่คะนี่เลยมากันกับอีกคันนึง คันนี้เนี่ยไมล์น้อยมากๆเลยนะ เผลอๆ ถ้าจำไม่ผิดวิ่งใช้งานไปหลักนี่เลย 29,000 กิโลนะคะ ตัวนี้ก็smart เหมือนกันนะคุณพี่ 489,000 บาท ผ่อน 8,400 ตลอดอายุสัญญา ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control ให้ได้ใช้งานเหมือนกัน แล้วก็มีกล้องบันทึกภาพนะคะ ติดตั้งจากศูนย์นะ สีดำดูดุนะคะ ดูแพง รอยขนแมวถ้าไม่มี ประวัติศูนย์เช็คได้คุณพี่ 489,000 บาท ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ 6ขอไข่ชอชิง 7656 นะคะ สนใจก็ทักมาได้ แล้วก็ยังมีรุ่นอื่นอีกนะ ตัวนี้นะคะ เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะ ตัว Toyota Yaris เครื่อง1,200เหมือนกัน หน้า Hammerhead ก็มีให้ค่ะ เรทใกล้เคียงกันเลย และพาไปชมอีก 2 คัน ถ้าคิดว่าโอเค ถ้าผ่อน 9,000 หรือว่าผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 อย่างเงี้ย โอเคนะหมื่นกับอีกหลักร้อยนะ ในเรทฟรีดาวน์คุณพี่ จัดได้เลย มีให้ทุกสีสำหรับ Premium Luxury นะคะ กล้อง 360 องศา Cruise Control เตือนออกนอกเลน Blind Spot Monitor ไมล์หลักหมื่นคุณพี่ และก็ยังได้รถใหม่กริบไปเลย 2 คันนี้ก็เป็น Premium Luxury นะคะ คันด้านขวามือสีแดงทั้งนอกและก็ในเลยนะคุณพี่ ตัวนี้เนี่ยไมล์54,000นะคะ อยู่ 549,000 บาท อันนี้ก็ผ่อนอยู่หมื่นหลักร้อยเหมือนกันคุณพี่ กริปเหมือนกันนะคะ ออปชั่นเป๊ะเลยกลิ่นใหม่จีน่าเหมือนกันเลยพี่ๆ สวยงามนะคะ คันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำเหมือนกัน หรือจะดูกันกับอีกคันหนึ่งอ่ะ คันนี้นะคะคุณพี่ได้เป็นตัว Yaris เหมือนกันนะ อันนี้ก็ไมล์อยู่ที่ 30,000นะคะ แพงกว่าแค่หมื่นเดียว 559,000 บาท ใช้เงินออกรถนะคุณพี่ถ้าใช้อยู่ประมาณ 40,000 รวมประกันรวมอะไรอย่างเงี้ยจ่ายแยกต่างหากเขาผ่อนอยู่ที่ประมาณเดือนละ 9,200 9,300 เท่านั้น รายได้นะคะ 18,000 บาทขึ้นไปออกคนเดียวได้จบแล้ว เป็นรถอีกหนึ่งคันที่เหมาะมากๆเลยสำหรับพี่ๆที่ต้องการใช้รถในเมืองนะ วิ่งงานอะไรอย่างเงี้ย ไปติดต่อลูกค้าหรือว่าจะใช้เป็นชีวิตประจำวันนะคะ ใช้ได้ทุกวันเลยเนาะประหยัดน้ำมันดีไซน์ออปชั่นครบเลย ความปลอดภัยก็ดิสเบรกให้ละ4ล้อเรียบร้อยเนี่ยตำแหน่งกล้อง 360 องศา เดี๋ยวมิกกี้จะมีรีวิวคลิปให้นะคะต่างหากแบบออปชั่นครบครันเลยในแต่ละรุ่นย่อย ยังไงก็ฝากพี่ๆติดตามด้วยนะ สนใจออกรถมือสองคุณภาพนะคะ ติดต่อหามิกกี้ที่บริษัทเพชรยนต์ได้เลย คุณพี่ไม่มีผิดหวังแน่นอน มีรถให้เลือกมากกว่า 500 คันเลยตอนนี้นะ และในรุ่น Yaris ATIV มีให้เปรียบเทียบกันทุกรุ่นย่อย มีของพร้อมส่ง มีการดูแลหลังการขายให้ ไม่ผิดหวังแน่นอน เอาไปใช้ยาวๆ ไม่ต้องขับไปซ่อมไป สบายใจหายห่วงนะคะ อย่าลืมนะ นึกถึงรถมือสองคุณภาพ นึกถึงมิกกี้เพชรยนต์ได้เลยค่ะ